และนี่คือโรงงานที่เด็กๆสุด perfect ถูกสร้างขึ้นมา ตอนแรกพวกเธอก็ดูธรรมดามากเลยล่ะ แต่หลังจากที่พวกเธอได้รับการปรับแต่งเล็กน้อย พวกเธอก็จะได้กลายเป็นเด็กสุด perfect กันแล้ว และนี่แหละคือสิ่งที่ทุกคนต้องการ บุคลิกและรูปลักษณ์ของพวกเธอได้รับการจัดการเรียบร้อยแล้วล่ะ เพียงแค่กดปุ่มเท่านั้น หลังจากนั้นลูกของพวกคุณก็จะถูกจัดเข้ากล่องและพร้อมที่จะส่งแล้วล่ะ หวังว่ากระบวนการผลิตจะไม่เกิดการผิดพลาดนะ หรือบางทีอาจจะควบคุมไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่หรอกมั้ง ลองคิดดูสิ ถ้าคุณสั่งเด็กดื้อจอมซนที่มีอารมณ์ร้อนสุดๆ แต่คุณกลับได้เด็กน้อยสดใสสายแบ๊วขึ้นมา และในทางกลับกัน ถ้าคุณสั่งนางฟ้าตัวน้อย แต่กลับได้นางมารตัวจิ๋วไปล่ะ นี่แหละคือเรื่องราวของวิดีโอนี้ของเราไอวี่สาวสายแบ๊ว เธอได้ลูกสาวอีเกิลไปเลี้ยง เธอชื่อว่ารอรี่ เด็กน้อยคนนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่ไอวี่คิดไว้เลยล่ะ แต่เธอก็เป็นเด็กคนเดียวที่อยู่ในกล่องใบนี้แหละนะ และสิ่งที่แย่ที่สุดสำหรับไอวี่นั่นก็คือ โรงงานเด็กน้อยไม่ยอมให้คุณส่งของคืนด้วย งั้นไอวี่เธอก็เลยต้องจำใจเป็นคุณแม่ของลอรี่ไปเลย การสลับตัวกันครั้งนี้มันไม่คาดคิดเลยเนาะ คุณสามารถช่วยสนับสนุนลอรี่ได้ด้วยการกดไลค์ กด subscribe ให้กันด้วยนะ ไอวี่เธอเพิ่งจะเข้าใจว่าสงสัยเธอจะต้องเลี้ยงดูเด็กคนนี้แล้วล่ะ งั้นเราไปดูห้องของเธอกันดีกว่า ฮะ มันมีแต่ของสีชมพูเต็มไปหมดเลย เราว่าไอวี่เธอคิดว่าเธอจะได้ลูกสาวสายแบ๊วไง สงสัยลอรี่เธอจะต้องจัดการตกแต่งห้องนี้ใหม่สักหน่อย แล้วทำให้เธอรู้สึกว่าที่เนี่ยเหมือนบ้านใหม่ของเธอ ไอวี่เธอไม่ได้คิดเลยว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไปขนาดนี้ แน่นอน ไอวี่เธอไม่ได้คิดว่าลูกสาวของเธอจะมีบุคลิกแบบนี้นี่นา ดูเหมือนห้องนี้จะเปลี่ยนไปเยอะเลยล่ะ แต่ลอรี่เธอก็ชอบเลยเนาะ งั้นไอวี่ก็น่าจะชอบเหมือนกันแหละ แล้วเมย์เธอเป็นยังไงบ้างนะ ไม่ได้เหมือนกับลอรี่เลยล่ะ เมย์เธอเป็นเด็กน้อยสายแบ๊ว แต่เธอก็ต้องการความรักเป็นอย่างมากเหมือนกัน แต่ตอนนี้เธอได้มาอยู่กับเมลิซาคนที่คาดเดาไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ การจะอยู่กับคุณแม่สาวอีเกิลแบบนี้มันก็คงยากสักหน่อยละเนาะ เธอยังไม่รู้วิธีการเปิดประตูนี้เลย แต่ก็เหมือนกับลอรี่แหละ เมย์ก็ต้องการเปลี่ยนแปลงที่นี่สักหน่อย บ้านของเมลิซาก็ดูแบ๊วขึ้นเยอะเลย ห้องนี้กลายเป็นสีชมพูเลยล่ะ เมย์ช่วยแต่งตัวให้เพื่อนสนิทของคุณแม่ด้วย คุณผีไม่เคยแต่งตัวน่ารักแบบนี้มาก่อนเลย นี่ไม่ใช่เด็กที่เธอคาดไว้เลยใช่ไหมล่ะ ฮะ เมลิซาเมื่อคุณและลูกของคุณต่างกันมาก บางครั้งมันก็เลยเครียดสักหน่อย แต่มันก็เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากเลยนะ ทุกคนก็ต้องแตกต่างกันอยู่แล้ว คุณแม่มือใหม่ของพวกเราคงจะต้องเรียนรู้บทเรียนนี้กันหน่อยแล้วล่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะพยายามต่อกรกับมันมากแค่ไหน มันก็ไม่เคยจะ work หรอกนะ ถึงแม้ว่าเธอจะพยายามซ่อนห่วงหรือสร้อยคอสาวอีเกิลมากแค่ไหน ยังไงเธอก็หามันมาได้อยู่ดีแหละ ไอวี่เธอไม่เข้าใจเรื่องนี้เอาซะเลย ดูสิ เธอพยายามต่อสู้กับลูกสาวของเธออยู่ เธอน่าจะลองเข้าใจเธอ และยอมรับเธอในสิ่งที่เธอเป็นนะ ยิ่งไอวี่พยายามจะเปลี่ยนลอรี่มากแค่ไหน ยังไงลอรี่เธอก็พยายามจะทำสิ่งที่เธอต้องการอยู่แล้วล่ะ แล้วก็จะไม่ให้ความเคารพเธอเลยล่ะ เฮ้การเป็นแม่มันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย เด็กน้อยแต่ละคนก็ชอบเสื้อผ้าในแบบที่ต่างกัน นี่มันอะไรเนี่ย เข็มงั้นเหรอ อ้าว แต่ไอวี่เธอไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ เธอทำเสื้อสีดำให้กับเธอและลอรี่ด้วยล่ะ แต่ดูเหมือนจะไม่ค่อย work เท่าไหร่อ่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย สงสัยว่าคราวนี้ลอรี่เธอจะโกรธแม่ของเธอเอามากๆเลย เธอพยายามจะลบคำนั้นออกจากเสื้อของเธอ แล้วเธอก็ทำได้ ตอนนี้หนุ่มๆ ก็ได้ใส่กระโปรงสีชมพูกันแล้วล่ะ บางทีเมลิซ่ากับเมย์อาจจะเข้ากันได้ดีมากขึ้นนะ ดูเหมือนว่าเมลิซ่ากำลังทำมื้อเย็นอยู่ แต่สาวอีเกิลเธอทำอาหารเย็นไม่ได้หรอกนะ จนกว่าเธอจะโซโล่ตีกลองเสร็จน่ะ ถ้าคุณยิ่งตีดังมากแค่ไหน อาหารก็จะยิ่งอร่อยมากขึ้นเท่านั้น ตั้งแต่ที่เธอรับเมย์มาเลี้ยง ก็ดูเหมือนว่าจะมีปัญหานิดหน่อย เธอชอบมาขอยืมไม้กลองของแม่เธอ เพื่อไปเล่นสนุกนิดหน่อยนะเมลิซ่าเธอรักไม้กลองของเธอมากเลยงั้นการที่จะทำมันหายไปสักข้างหนึ่งมันเลยเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะ ดูเหมือนว่าเมย์เธอจะเปลี่ยนให้ไม้กลองกลายเป็นไม้กายสิทธิ์ไปแล้วล่ะ จากไม้กลองวงร็อกอันนั้น ตอนนี้มันดูเหมือนไม้คทาของเทพธิดาฟันน้ำนมไปแล้ว โอ้ไม้กลองสุดที่รักของฉัน เมลิซ่าเธอคงจะไม่เคยลืม ชีวิตก่อนหน้านี้เลยล่ะ อย่างที่พวกเขาพูดมันก็ถูกนะ เด็กๆจะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปเลย ลอรี่เธอเริ่มจะหิวแล้วล่ะ แล้วเธอก็เลือกอาหารที่เหมาะกับสไตล์ของตัวเองมากเลย แต่ไอวี่เธอก็ไม่ยอมเลิกที่จะควบคุมพฤติกรรมลูกสาวของเธอสักที เด็กจอมซนเขาไม่กินโยเกิร์ตสีชมพูแบบนี้หรอกนะ ลอรี่และไอวี่ไม่เข้าใจกันอีกแล้วล่ะ แล้วดูเหมือนว่าคราวนี้ลอรี่จะหนีไม่พ้นหรอกนะ เพราะว่าเธอทิ้งหลักฐานที่ไอวี่สามารถจะตามตัวเธอได้น่ะ
Okay.
ไอวี่เห็นว่าลูกสาวของเธออารมณ์ไม่ค่อยดี แล้วดูเหมือนว่าเธอจะไม่ค่อยอยากคุยสักเท่าไหร่ คราวหลังไอวี่ก็น่าจะใจเย็นๆหน่อยนะ ลอรี่จะได้ไม่โกรธแบบนี้ เมลิซ่าเธอกำลังคิดที่จะตกแต่งห้องใหม่ของเธออยู่ แล้วอะไรมันจะเหมาะกับเธอไปกว่า หนามแหลมพวกนี้ล่ะ
Yeah.
ตอนนี้หมอนใบนี้คงอยากจะตะโกนออกมาว่า อยู่ให้ไกลๆฉันเลยนะ ทุกอย่างมีหนามเต็มไปหมดเลย การตกแต่งทั้งหมดนี้คงจะทำให้ที่นี่สงบ และมีความสามัคคีมากขึ้นละมั้งเนี่ย และสิ่งหนึ่งที่ทำให้เมลิซ่าโมโหนั่นก็คือมุมของโต๊ะแบบนี้แหละ แต่เมลิซ่าไม่ยอมให้โต๊ะแบบนี้มาทำให้เธอร้องไห้หรอกนะ ไม่มีอะไรมาทำให้เธอร้องไห้ได้หรอก สาวๆ ใกล้จะต้องไปเรียนกันแล้วล่ะ คุณแม่ของพวกเธอก็เลยไปช้อปปิ้งที่ร้านเครื่องเขียนกันน่ะ เด็กๆ ควรจะได้สิ่งที่พวกเขาต้องการแล้วเนาะ งั้นเรามาเลือกเครื่องเขียนกันเลยดีกว่า ทุกคนก็คงจะรู้ว่าถ้าปากกาของพวกคุณไม่สวย คุณก็คงไม่อยากจะใช้มันเขียนอะไรหรอกนะ งั้นคุณแม่ก็เลยต้องเอาของทั้งหมดที่เธอเลือกมาแลกกัน เพราะว่าลูกสาวของพวกเธอเนี่ยตรงกันข้ามกับสิ่งที่พวกเธอเลือกสุดๆ ทำไมพวกเธอต้องมาสลับเครื่องเขียนกันแบบนี้ด้วยล่ะ ทำไมไม่สลับลูกสาวกันไปเลย เมลิซาและไอวี่พวกเธอก็คิดจะทำแบบนั้นเหมือนกัน แต่ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก ยังไงคุณแม่ก็จะมีความสุข ถ้าลูกสาวของพวกเธอมีความสุขแล้วเนาะ เธอน่ารักและแบ๊วสุดๆ เธอกินขนมเข้าไปเยอะมากเลยล่ะ ของโปรดของเธอก็คือหมากฝรั่งที่มีรอยสักน่ารักน่ารักแบบนี้เมลิซ่าก็ไม่ได้ว่าอะไรเรื่องรอยสักหรอกนะ แต่เธอไม่ค่อย happy อะที่รอยสักที่เมย์เลือกมันน่ารักเกินไป ดอกไม้กับหัวใจเนี่ยนะ นี่มันไม่ใช่รอยสักของจริงด้วยซ้ำ ไม่ เมลิซ่าเธอปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้หรอก ถ้าลูกต้องการรอยสัก ลูกก็ลองของจริงไปเลยสิจ๊ะ แบบนี้มันต้องเจ๋งมากแน่นอนเลยล่ะ ลองดูอะไรแบบนี้หน่อยไหมล่ะ นี่มันแมงมุมเหรอเนี่ย แบบนี้สิที่เรียกว่าของจริง อยากได้อีกไหมล่ะจ๊ะ ไอวี่เธอน่าจะชอบการออกแบบของเมย์อยู่นะ เพราะเธอก็ชอบวาดรูปแบบนั้นอยู่เหมือนกัน แต่ลูกสาวของเธอนั้นมีงานอดิเรกที่แตกต่างไปสักหน่อย ตอนแรกไอวี่ก็พยายามจะไม่สนใจหรอก แต่แบบนี้คงจะเป็นไปไม่ได้หรอกมั้ง ใครจะไปไม่สนใจเสียงดังแบบนี้กันได้เล่า ฟางเส้นสุดท้ายทำรูปภาพนี้พังหมดเลยแต่ตอนที่ไอวี่เข้าไปในห้องของเธอนั้น ทุกอย่างมันก็ปกติดีนี่นา ลอรี่เธอซ่อนไม้ตีกลองของเธอได้เร็วมาก เมลิซ่าเธอคงอยากจะช่วยสอนให้ลอรี่มากเลยล่ะ เพื่อนบ้านเขาต้องโมโหมากแน่นอน ถ้าได้ฟังโซโล่แบบนี้ไปอะแต่เมลิซ่าเธอได้รับเลี้ยงเมย์ไปแทน แล้วดูเหมือนว่าเมย์ก็ไม่ได้อยากใช้ชีวิตแบบแม่ของเธอสักเท่าไหร่ เธอคิดว่าแม่ของเธอมีรสนิยมไม่ดีเอาซะเลย แต่เมย์ก็ต้องเก็บความลับของเธอสักหน่อย เพราะว่าเธอไม่อยากทำให้แม่โมโหน่ะ แต่สำหรับลอรี่ดูเหมือนว่าไอวี่จะยอมอ่อนข้อเรื่องการบังคับลูกของเธอแล้วล่ะ เธอยอมให้ลูกของเธอมีกระเป๋าสีดำ ถ้าลูกของเธอยอมใส่มาสก์สีชมพู ลอรี่ก็เชื่อแม่ของเธอนะ ยังไงความปลอดภัยก็สำคัญเสมอ แต่เรื่องแฟชั่นมันสำคัญกว่าอีกนะ สาวๆได้ไปเจอกันที่โรงเรียน แล้วเธอก็ตัดสินใจที่จะเอาของพวกนี้มาแลกกัน ตอนนี้ทุกคนก็มีความสุขกับแม็กซ์ของตัวเองแล้วล่ะ ลูกสุด perfect สำหรับคุณพ่อคุณแม่ทุกคน นั่นเป็นสิ่งที่โรงงานนั้นสัญญาเอาไว้ โรงงานที่เมลิซ่ากับไอวี่สั่งซื้อลูกของเธอมานั่นแหละ แต่พวกเธอก็ไม่ได้ลูกๆสุด perfect ของเธอหรอกนะ มันทำให้พวกเธอคิดว่า โรงงานเขาเกิดทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าเนี่ย แต่นี่ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรหรอก เรื่องสำคัญก็คือทุกคนไม่ได้ perfect อยู่แล้วล่ะ และเด็กๆทุกคนก็แตกต่างกัน งั้นพวกคุณก็ควรที่จะรักพวกเขาในสิ่งที่พวกเขาเป็น ไม่ใช่สิ่งที่พวกคุณอยากให้เขาเป็น อย่างนั้นแล้วคุณก็ไม่ต้องกังวลหรอกนะว่า ลูกสาวของคุณจะเป็นลูกสาวสายอีเกิลหรือลูกสาวสายแบ๊ว คุณคิดว่าไงหรอ คุณคิดว่าเมลิซ่ากับไอวี่ควรจะเอาลูกมาแลกกันไหม หรือพวกเธอควรจะรักลูกของพวกเธอให้เต็มที่ คุณชอบวิดีโอใหม่ของพวกเราไหม คุณชอบตอนไหนมากที่สุดหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Trick